หวัดดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง บางคนอาจเคยเจอด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่กล้าพูดถึง เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นั่นกลางวันอาจจะดูสวยงาม เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น ภูเขาดอยสุเทพตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกล แต่พอตกกลางคืน พื้นที่บางแห่งจะเปลี่ยนไป เงียบเหมือนโลกอีกใบ และบางครั้งก็มีบางสิ่งที่เราไม่ควรไปเจอ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบปีก่อน ตอนนั้นผมยังเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง เพิ่งมาอยู่หอในได้ไม่นาน หอที่ผมอยู่เป็นตึกเก่า สีซีดจาง มีทางเดินยาวกับไฟนีออนที่กระพริบแปลกๆ คืนนั้นผมกับเพื่อนสองคนไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกลาง กะว่าจะอยู่จนปิด แต่ตอนกลับดันนึกครึ้มอยากลัดทางผ่านตึกคณะศิลปกรรม เพราะมันใกล้กว่า ข้างตึกศิลปกรรมตอนกลางคืน มันเงียบมาก ไม่มีแม้แต่เสียงรถ ผมสังเกตว่ามีไฟดวงหนึ่งส่องอยู่ตรงมุมตึก และข้างใต้แสงไฟนั้น มีเงาของผู้หญิงผมยาว ยืนหันหลังให้ ตอนแรกผมคิดว่าอาจเป็นนักศึกษาหรือคนทำงานล่วงเวลา แต่ที่น่าประหลาดคือ เงาของเธอมันยาวเกินไป เหมือนจะยาวข้ามทางเดินไปอีกฝั่ง ทั้งที่ตัวคนจริงๆ ยืนเฉยๆ เพื่อนผมหยุดกึกแล้วกระซิบว่า มึง เมื่อกี้เห็นปะ เงามันขยับ แต่ตัวคนไม่ขยับเลย ผมหันกลับไปมองอีกที คราวนี้ทั้งเงาและตัวเธอ ค่อยๆหันหน้ามาทางเรา แต่ผมสาบานได้ว่าหน้าของเธอไม่มีอะไรเลย ราบเรียบเหมือนผิวกระดาษขาว เรารีบวิ่งออกมาทันที ไม่กล้าหยุดหันหลังจนมาถึงหน้าอ่างแก้ว แต่ผมยังรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามข้างหลัง ฝีเท้าเบามาก จังหวะพอดีกับเราเป๊ะ เพื่อนผมไม่พูดอะไรเลยจนถึงหอ พอเข้าห้องปุ๊บ มันก็ปิดไฟ นั่งนิ่งอยู่มุมเตียง แล้วบอกว่า กูว่ามันยังตามมา หลังจากคืนนั้น ผมไปถามรุ่นพี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง รุ่นพี่เงียบไปสักพัก แล้วบอกว่า ตรงมุมตึกนั้น เคยมีนักศึกษาหญิงทำโปรเจกต์ดึกๆอยู่คนเดียว แล้วเกิดอุบัติเหตุ เธอตกลงมาจากชั้นสาม คอหักตาย ที่แปลกคือ ร่างเธอหันหัวไปทางหลัง แต่เงาของเธอกลับยังคงหันไปข้างหน้า แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตำนานรุ่นต่อรุ่น เพราะหลังจากผมเจอ ทุกครั้งที่เดินผ่านตรงนั้น ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ผมมักเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ไกลๆ แต่พอพริบตาก็หายไป แล้วถ้าคุณไปมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนดึก ลองระวังเงาของคุณเองด้วยนะครับ เพราะบางทีมันอาจไม่ใช่เงาของคุณก็ได้